สวัสดียามเช้าสวนบ้านรักครับ วันนี้ก็ พามาดูวัวตัวผู้ของเรานะครับ ก็เลี้ยงไว้ วัวของผมมันมีอาการไข้นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นไข้3วัน หรือว่าไข้ขาแข็ง โรคชนิดนี้เป็นเชื้อไวรัสนะครับ ติดต่อกันทางเลือด คือติดต่อกันทางยุงทางเหลือบที่มากัดวัวนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เหลือบเยอะมากมากัดวัวก็กลัวอยู่แล้วครับ แต่ก็จริงๆแหละก็เป็นแล้ว วันนี้วันที่3แล้วครับ อาการเริ่มดีขึ้นไข้เริ่มลดเริ่ม ออกมาเล็มหญ้าได้ อาการของไข้ชนิดนี้นะครับวัวจะมีน้ำมูกไหล มีไข้สูงแล้วก็ ไม่กินอาหาร ยืนซึมนะครับ เขาจะไม่เดินยืนซึม เพราะว่าเขาจะเจ็บกล้ามเนื้อเขา ถึงเรียกว่าโรคไข้ขาแข็งเจ็บกล้ามเนื้อขาเดินไม่ได้ ก็จะยืนและนอนถ้าส่วนมาก เมื่อวานก็เอาใส่คอกขังในคอกไว้แล้วก็ ให้น้ำให้ยาไว้ก็ไม่กินครับ เมื่อเช้านี้ผมมาเปิดคอกก็ เริ่มเล็มหญ้าในคอกเริ่มกินหญ้าในรางนิดๆหน่อยๆครับแล้วเคี้ยวเอื้องแล้วก็กินน้ำ ก็อาการไข้เริ่มลดผมก็เลยเอาออกมา ล่ามไว้ในแปลงนานี่แหละครับ ใกล้ๆคอกของเราก็อยู่ตรงนู้น ใกล้ๆพอให้ได้เดินออกกำลังกาย ก็เริ่มเล็มหญ้าได้บ้างครับ ก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่าถ้าวันนี้ไม่ดีขึ้นก็จะฉีดยาลดไข้ให้ครับ แต่ว่าวันนี้อาการดีขึ้นก็จะรอดูช่วงสายๆคิดว่าตอนเย็นๆก็วัวก็น่าจะเริ่ม กินหญ้ากินอะไรได้บ้างแล้วเพราะว่าดูแล้วไข้เริ่มลดแล้วน้ำมูกก็เริ่มหาย ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ